ครับมาอยู่กับผมป้อมเพชร EP1 ก็วันนี้ก็ อยู่แล้ว อยู่กับผมป้อมเพชร EP1 เดี๋ยวผมขอใส่หูฟังก่อนนะครับ เดี๋ยว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว วันนี้ผมก็ต้องลง4คลิปให้มันได้ ตอนนี้เพิ่งลงไปแล้วแค่2คลิป นี่คือคลิปที่3แปลว่าผมเหลืออีก2คลิป และผมก็ต้องชาร์จแบตอีกชาร์จแบตโทรศัพท์ เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนนะ โอ้ย ยุ่งยากเฮีย นี่พี่น้องครับ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า กำลังชาร์จแบตอยู่ อ้าวมองว่าเขาวะ อ้าว ท่านผู้ชมครับ ตาเขาเลยว่าท่านผู้ชม เอาของสุดแล้ว เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ก็เลยสร้างเข้ามาได้แล้ว สอน แล้วก็ถอนแล้วก็เปลี่ยนด่านไป สาดเลย เดี๋ยวปรับหูฟังแบบ ปรับให้มันซ้ำหูฟังโอ้ปรับให้มันซ้ำหูผมเลยครับ เริ่มได้ครับพี่น้องเฮ้ย รอโดนบ่ มันแน่ ไปสิไปเห็นยังดีปะ อาหารก็เริ่มเหลือหน่อยแล้วเด้อพี่น้อง ข่อยว่าข่อยสิ สร้างป้อมปราการ เอาไว้เนี่ยมหา อาหารเด้อพี่น้อง ข่อยสิสร้างไว้สูงๆเลย นั่นกูว่าแล้ว ยามครบ10ภาคเมื่อไร เราก็จะไปต่อซีรีส์ใหม่เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะ ซีรีส์ใหม่นะก็เพราะผมจะ ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ผมจะใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ไม่ใช่ว่าผมซื้อมาใหม่นะใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่อัดวิดีโอ มันเป็นAndroid คือกันนี่แหละ มันก็ใช้บลูทูธได้โอ้มันก็ใช้บลูทูธได้หรือสามห่วงก็ได้ครับ แต่ว่า อันนั้น มันใช้ไม่ได้ ผมก็อัปโหลดคลิปไปแล้ว แค่1 ปีที่แล้วหยอกหยอกหยอก พี่หมูมันกับอยู่ได้ยังวะ ไปเอาถังน้ำแป๊บ คลิปนี้ก็ขออภัยใน ความหยาบด้วยนะครับเอ้ยพี่น้องจับพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปตักน้ำเนาะ เข้าใจบ่บ่เข้าใจแล้วข่อย ล้างเกือบเลยแล้วล้างเกือบเลย ซื้อตอนที่ยัง ซื้อตอนที่ยังวะ เดี๋ยวปาหมูฟังก่อนสวย ไปต่อพี่น้อง ไปสร้างไว้มุมตรงนี้ละ นี่มุมตรงนี้ เดี๋ยวข่อยสิว่างน้ำไว้แถวๆนี้ละตอนข่อยโดดลงมามันจังมัน เดี๋ยวพี่น้องข่อยลองเกี่ยของตัวกัน หิมเหลือน้อยจังวะ ข่อยต้องใส่เด่นในกลางสร้างอีก64อันเด้อ ข่อยต้องเก็บของ เก็บตอนนี้ชิบหายไว้ครับปลอมแล้วครับ ของเต็มครับพี่น้อง มีหยังยัดใส่ยัดได้เบิด บ่มีแนวยัดเลยเว้ย พวกดาบแหวนหนึ่งล้าน ห่วยหีบสมบัติเต็มข่อยถือไว้ ข้างหีบสมบัติข่อยได้บ่แน่ เอาไก่ไปบ่ได้ซอยหยังเลยเอา เต็มอีกบ่ครับพี่น้อง โกนแกะโกนแกะไปไว้ อีกจักหน่อยสร้างป้อมปราการแล้วเขาจังได้ใส่เอาดาบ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  กูร้อนละ เอา ที่ขุดเอาไปแล้ว เอา ควางเต็มอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยลองไปเก็บไว้นะแม่นบ่แน่พี่น้อง อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ย จอดนะครับพี่น้อง ไปเก็บยังไงเก็บไปก่อนนะครับอันนี้เก็บไปตัวนะครับ ควรทำใหม่อันนี้เก็บไว้ดีป่ะ เก็บไว้หันละ สวยครับพี่น้องแนวขุดเก็บไว้ โอ้พี่น้อง เสียงรถ เซาซีหรอ เอ้ย โอ้บ่มีหยังเลยครับ ปฏิโทมนองมนองมนอง ว่ะ ลืมคนหินมานำ ก็ลืมง่ายจังวะ เพราะเฮาสิสร้างแบบ อลังการ เวอร์วัง เพราะเราสิเพราะเผื่อน อย่างวะ หินเฮา บ่มีไปแล้วอยู่ตรงนี้มันบ่มี สิปิดข้างควางไว้เห็นหยังวะ พี่น้อง คนเรา ช่วงนี้ข่อยมักตีว่าพี่น้องวะ เหมือนสองหนึ่งเลย สองยังดอก จำซื้อไปแหละ อย่างวะแบบสีดำๆแม่นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอ๊ะ อย่างว่าประมาณไปเมื่อกี้วะอู้เอ็นเดอร์เมียวมึง อุ้ยผมแตกครับพี่น้องว่าแล้วบ่น่าไปวัดเลยกู บ่จ้องเด้อครับบ่จ้อง ห้ามจ้องเด็ดขาด จ้องเทือบตาย วิวผม หายไป นาทีครึ่งหนึ่งบุครึ่งหนึ่งก็ หายไป 4 5นี่ละเดี๋ยวนะ น้ำลายติดคอแล้วครับ เดี๋ยวใส่คอใส่หยังก่อน ผมอยากมา คือจำผ้าอยู่หนาผม แล้วมันเตะผมนัดเดียว แหกเกมตีผม3 นัดแหกเลย ดูเอา ชุดเกราะผมเกือบแหกคือกันนะครับ ข่อยเดินมาหาของเอ้ยบนเนียมหนาเลยครับผมครับ ตอนได้สิออกไปจากบ้านผมละครับ ของเสียบ่ของเสียของเสียมีแต่วิว หาควาร่า เฮ้ยกระปวม กระปวมกระปวมปลาแม่นบ่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ทำไมกูคือบอกบ่ชัดเด้ออัน ผู้ชมนี่แล้วผมก็ต้องใช้ไม้แบบ ว่ะ หรือกูจะใช้หินดีวะ ช่างแม่ง ใช้ดินไม่เป็นบันไดอะ เอายังไงดีวะ นี่น้องเดินมาจังสีเดี๋ยว ขอวัดกันเด้อพี่น้อง หน้าจอดำก็อย่าด่าข่อยเด้อ โซนี่มันเป็นจังซี่ละระบบเซ็นเซอร์มัน นี่เนาะเดินมานี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ครับ ปาติโท หัวข่อยคือสลาแท้ เฮ้ยบัก skeleton มึงอยานะมึง ตัวที่เราบอกขึ้นไปบัก skeleton มา โอ้ยควายเรื่องว่า creeper เฮ้ย creeper บ่มีเอาเพราะเรามีแมว เฝ้าบ้านให้เราเยอะ จักมันสีแหลมไปไหนปลาก็บ่มีพี่น้อง เพราะคนบ่ได้ครับเบ็ดตกปลา โอ้ยกระตกครับพี่น้อง ระวังเด้อไผสิ เจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์แล้วมึงก็ อย่าไปหา พืชจำพืชมึงดี ไม่เป็นไร เราเหลือเอาไว้ อร่อย กูว่าแล้วไง เอา แล้วกูก็ลืมวางนะไม่เป็นไร ใช้เปลืองอยู่วะ อยู่สูงแล้วพ่อนี้พี่น้อง ผม จะสบาย เรื่องไข่ที่เป็นระบบ เป็นน้ำดี แบบ เดินทางขึ้นมาด้วยน้ำมันนะพี่น้อง เอาแบบเป็นระบบน้ำดีกว่าเด้อครับพี่น้อง เอ้ยก็เมีย โอ้ยตอนนี้ผมหิวข้าวแห้งข้าวเที่ยงยังกินจะโมงอ่ะว่าที่ถูเที่ยง 3:31เด้อครับพี่น้อง เอาหยอดซ้ำนี่ละเลย ทางผ่านละสองอันแมงเลย เนาะเหลืออยู่อันเดียว เอาให้มาดูได้ละว่างไว้ ไม่เหลือสองกวางเอาไปเห็นยังลาพี่น้อง ไม่เห็นเป็นบันไดเดียวครับ ใส่แมงสองอย่างหรือบุบน้ำหรือบุบอย่างเอ้ยจ้าพี่น้อง โอ้ย อ้าวแล้วกูจะขึ้นทางไหนวะ ขาลงขอใส่ไประบบน้ำมันเด้อพี่น้อง ขอตรงนี้ไอ้แมวมึงอย่าไปนะ บักแมวเสือดาว ไปฝ่าคอยลงมา เอ้ยไอ้ไก่นางโง่ เฮ้ย คุณเห็นไหม เร็วเลยวะ เอ้า อ้าวครับพี่น้อง ผมต้องสร้างคอกแยก ของ ไปจังซี่ละเป็นตุกละกัน เบิ่งครับพี่น้อง บัก แมวไร่จุนนี่มันลูกแมวนี่ละทำโทษ ร้องไปดีร้องไปดี ให้มันยาวหอดผวนเฮ้ยไก่กูก็จะ เห็นผสมไป คาบ20อันคาบแมงมาเบิดอย่าสั่งมัน ไปหาน้อง14อัน กับอีก16พระทิโทมันนมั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 นอีก2อัน อุ้ยเสียยังไงวะ ว่าหน้าจอดำมาคว้าโตด้วยครับ เดี๋ยว เปิดหัวไปครับถอดคนเด้อ มันจังแบบบ่มี ตัวอัปกายยังเกิดตามตอนเฮาขึ้นไป สองอันพออยู่ดอกแม่บอกว่า8อัน นี่8 4 4เป็น8พออยู่ดอกมั้ง บ่พอเฮาจังลงมาค้ำแม่ เอาอีตีไปฟังได้ดีพี่น้อง ตีไปตรงนี้ละกัน สวย สวย อะไรกูสิวางยังไงวะ ไปแล้วสมองกูเลย ได้ อยู่เติมมานี่ฟึบปึ๊บปั๊บ กูอย่างตุกว่ะ ตุกนี่สิหลายแสนอยู่ดอกมั้งพี่น้อง วางทับหน้านี่แม่งไม่รู้ โอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่งอัดคลิปวิดีโอเพิ่งไป14นาทีเอง หิวข้าวไว้จัดประหลัดบอกประหลัดละเอายังโทรบอกว่าโหจัด โอ้ยหิวข้าวจัดแม่ เอ้ยพี่น้อง ช่วยกันเนี่ย ก่อยไปบ่เป็นนะ แหมพี่น้อง เสียงนี่ข่อยบ่ได้ก็ไม่อยากไปเด้อพี่น้อง มันเป็นสไตล์ของผมเอง ที่บอกว่าพี่น้อง มันก็สิมาสองอื่นแน่ ตัวแย่ยังวะเมื่อกี้วะ เอ้า สู้ไว้เด้อวะพี่น้อง อ้าวโอ้เอ้าลงมาแบบสูงแบบบ่เจ็บตัวพี่น้อง เฮ้ยเกือบเฮียลงไปอีกเลยเดี๋ยวนี้ ขาไม่ยังมาตั้งเยอะหนึ่ง ขาไม่เล่นเลยเด้อ ไอ้เมื่อกูนึกกูสั่งแบบ10ชั้นแม่งไงวาย กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง ไอ้แกะหน้าโง่ ยกไปหาอย่างนี้มาจากไหนวะ กูรอสไปหมดเปลือกเลยนายน้อง มึงเป็นหยังเนี่ย ยกควงบ่านี่ไปวะเนี่ย เออดีมาก เฮ้ยมันควงเชือกลูกเบียบ อย่าทำลายตัวมึงเยอะ ผมแอคติ้งได้เมื่อกี้ กูจะเข้ามาหายังวะ เย็บออกเนี่ยอัน หางสุด พิลึกกึกกือของท่านเนี่ย ตบนี่คอยว่ารับประกันเดี๋ยวตบหัวน้ำเดือดหยอกหยอก เบื้องข่อยจะไปใส่เพิ่มเติมนี่ วาบง่ายออกจากบ้านเนี่ยนะ ย่านซะเหลือเกิน ย่านตอนกูนอนแล้วกูจ้องหน้ามัน เดี๋ยวมันมาตีกู ซ้ำนี้มันสูงพอบ่พี่น้อง สูงบ่พอคอมเมนต์เด้อเดี๋ยว กินข้าวคนหิวข้าว นี่ที่ข่อยเดี๋ยวตรงนี้ อย่ามันตกนี่สูงพอวะ กูเห็นแต่ต้นไม้ไอ้ชิบหาย เดี๋ยวอีพี่นะจะมาเฮ็ดต่อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวข่อยที่เฮ็ดเป็นสาน้ำแบบเป็นสา เออ ว่าวบ่ท้องนะครับ กินหัว นะทองห่วงเมื่อกี้ ท่านผู้ชมได้ยินบ่ โอ้ย ห่วงควายนึงบ่ได้ยินดอกแม่นบ่ท่านผู้ชม เอา แป๊บๆอ่ะ มึงสุดแล้ว เดี๋ยวอีพี่หนาไม่ต่อเดี๋ยว มันก็ยังจบคลิปซ้ำ ข่อยโยนของหยังไปวะ เมียบ่วะ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนนะ โอ้ยตอนนี้มือทวงยังเสียไปเวลา ยังนะครับพี่หิวข้าวใช่ไหม ว่าแม่นหิวข้าวเกมนี้หิวข้าวในชีวิตจริง พี่น้อง เฮ้ยไอ้น้อง พี่ขอคนแก่ไว้ตกแต่งแถวนี้หน่อย แล้วผมจะสั่ง ไปมึงก็ไป แกะหน้าโง่ รอดจากปัญหานี้ไปได้ยังไงวะ สวย ยังไม่อยู่ของกูเด็บแกะหนังงู ไปเลี้ยวนั่งแก้มัน ไปเจือน ไปเจียวไปเจียวกับเจียวเมียบัว นะทิศไป บอส ต้องวางแบบนี้มันเฉยไป เมียบอกครับพี่น้องมันต้องวางแบบนี้ เราวางตรงนี้ ขนแกะเรา เน้นแบบความคุณภาพ ชั้นยังวะ ชั้น10ละกันหยอกหยอก ตรงนี้เนาะ ตรงกลางตรงกลาง แล้วเรามีเกลือต้มหัวเป็นเลย พวกบดซอยงั้นซอยกัน แล้วเอาอัน อันหานี่ติดหัวละ โอ้บ่แม่นดินพันกันเดี๋ยวเราก็เอาอันหานี่ มา รวมไว้ครับพี่น้อง ให้แบบงามๆงามๆแบบขึ้นง่ายๆนะ โอ้ยหิวข้าวครับพี่น้อง ถ้ามีเท่าไหร่เราใส่ไปเบิดครับอ้าว พอ EP ห้องใกล้จบละ เดี๋ยวเราตรงนี้ออก โอ้ย สายลำโพงนี่แม่ งามบ่ครับพี่น้อง บ่งามแล้วผมก็ นำไปหอนเฮือนเด้ นำไปหอนเฮือนบอกว่า ขอเถอะครับที่เฮ็ดให้คลิปแบบบ่ม่วนบ่ม่วน ทุกครั้งนะแล้วผมสิแบบ เดี๋ยวคุณสิให้ผมเพิ่มหยังลงไปครับผมว่าตัดต่อบ่เก่งนะครับ แต่ว่าพอใช้ได้นะครับ ใช้ได้แบบใดล่ะ ก็แบบใดอะไรนะครับ เสียงคุณแหลมจังครับ ก็แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวนะ จากลูกแมว มึงกินไก่สี่เอาหาโต ไอ้สัส โตแบบไว้ หูเขาจนคุ้ม เฮ้ยเห็นยังดีวะ โอ้กูสิเอาอันหน้านี่มาครับ แปดอันพ่อหรอ บ่พ่อต้มมาปิ่นเลยอ้าวบ่พ่อไอ้เลียแม่วะ โอ้ยถ่วงห่วงแล้วมึงเหงาห่วง โอ้ยห่วงอีเลียแล้วมัน หรือปวดขี้วะปวดขี้บ่แม่นมีแต่ปวดเหี่ยว น่าจะแบบ หลายซีซั่นอยู่อีกประมาณอีก2 2 3 4อีก2 3 4ซีซั่นเนี่ยเพื่อนน่าจะเพื่อนผมก็น่าจะมาเล่นด้วยนะครับเพราะ ช่วงนี้ก็เป็นโรคโควิด-19เสียงมาแถวไหนวะไม่ใช่เสียงหมาบ้านผมนะ หัวเขาไม่ยิงยิง เจอหัวติดอ่างที่ไหน โอ้ยหิวเขาแห้งเลยครับ ก็โอเคครับก็เดี๋ยว ผมปิดคลิปไปกินเขาเลยนะครับ โอ้ยโอเคครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมแนว ตอนหอดมื้อนี้โอ้หอดตอนนี้น้ำเด้อครับ ตอนนี้ก็ขอกราบลาแบบงามๆแบบ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ทั้งหลายแหละ กระพวกหมูข้อ จบคลิปแล้วไปกินค่ะ อ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe อย่าลืม กดกระดิ่งข้างผมติดตามด้วยครับขอบคุณครับน้ำลายเต็มไม่เลยควาย ไม่ได้ปิดกล่องไอ้เหี้ย แล้วคลิปนี้นะผมก็จะ ตัดต่อให้แบบ นิดหนึ่ง นะครับพี่น้อง บอกไว้แล้วเดี๋ยวขอเก็บของก่อน บอกไว้อย่างนี้บอกไว้หิวเขาละเดี๋ยวนะ